สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ วันนี้กลับมาพอแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับ ในวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มาพอแอดมินบุญธรรมนำโชคในช่วงบ่ายๆนะครับ ของวันที่ สิบห้า นะครับ วันนี้แอดมินเดินทางมาที่ลานตมนะครับ มาขอตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภกับอ้ายบุญมีนะครับ ผู้ใดเข้ามากับสาธุด้วยครับเด้อ สำหรับตัวเลขแนวทางของอ้ายบุญมีนะครับ รัฐบาลไทยพรุ่งนี้นะครับ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ขออนุญาตเด้อเจ้าที่เจ้าทางนะครับ ลูกหลานก็มาขอโชคขอลาภนะครับ น้องบุญธรรมก็มาขอกับอ้ายบุญมีคือเก่านะครับ รัฐบาลไทยเด้ออ้ายเด้อ มื้ออื่นเด้ออ้ายเด้อ สิบหก เมษายนนะครับ ก็ขอให้ เอฟ ซี นะครับเพิ่นได้ฉลองปีใหม่นำกันเด้ออ้ายเด้อ ปีใหม่ไทยนะครับ เทศกาลสงกรานต์นะครับ ก่อนอื่นแอดมินจะถวายน้ำนะครับวันนี้ก็มีแต้น้ำเด้อมาให้ น้ำแดงกับน้ำเปล่านะครับ ผลไม้ก็บ่บ่มีมาเด้ออ้ายเด้อ ขอให้ลูกหลานมีโชคมีลาภกันเด้อ ผู้ใดเข้ามากับสาธุนะครับ ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ พรุ่งนี้นะครับ รัฐบาลไทยกับอ้ายบุญมีนะครับ เป็นเทศกาลสงกรานต์เด้ออ้ายเด้อ เอาน้ำเปล่าให้กับน้ำแดง ส่องตัวเลขไปนำกันด้วยครับโดยที่จอมปลวกนะครับ ไปเห็นตัวเลขโชคลาภนะครับ ปกติเพิ่นก็เห็นตัวเลขที่จอมปลวกนะครับ เพิ่นได้เงินแสนเงินล้านนะครับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับที่เดินทาง มาเที่ยวนะครับ มาฉลองปีใหม่ไทยนะครับ หรือว่าวันสงกรานต์นะครับ ก็ให้ฉลองอย่างมีความสุขนะครับ ท่านใดกำลังเดินทางกลับกรุงเทพนะครับ กับกทมนะครับ ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ เดินทางด้วยความปลอดภัยทุกๆท่านนะครับ มื้ออื่นก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อ เดี๋ยวให้อ้ายบุญมีเพิ่นกินน้ำก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวจะให้อ้ายเพิ่นจุดธูปให้คือเก่านะครับ รอแป๊บหนึงนะครับ เดี๋ยวอ้ายเพิ่นจะจุดให้ตัวใดนะครับ อ้ายจุดใส่ธูปให้คือเก่าเด้ออ้ายเด้อขอให้แตกสามโตรัฐบาลไทยนะครับพรุ่งนี้นะครับมื้ออื่นเด้ออ้ายเด้อวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ จะติดต่อยาสูบให้พร้อมนะครับ ให้เขียนเลขใส่ธูปให้เด้ออ้ายเด้อ ขอให้ เอฟ ซี เพิ่นมารับชมก็ขอโชคดีมีโชคลาภเด้ออ้ายบุญมี เพราะว่าเพิ่นจะได้ซื้อ น้ำดื่ม ซื้อข้าวเหนียวส้มตำลาบก้อยมาถวายให้เด้ออ้ายเด้อขอให้โชคดีในรัฐบาลไทยนะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับอ้ายเพิ่นจะเขียนให้ตัวใดนะครับ เอาให้แตกสามตัวด้วยอ้ายเด้อ อ้ายเพิ่นเขียนใส่ธูปให้นะครับมื้อนี้บ่ได้มีผลไม้มาให้นะครับ มีแต่น้ำแดงกับน้ำเปล่านะครับ มาให้เบิดอ้ายบุญมีนะครับ อ่ะก็เขียนใส่ธูปให้เด้ออ้ายเด้อข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างลาบก้อยแล้วค่อยกินเด้อขอให้แตกสามตัวซะก่อนนะครับ อ่ะจะจุดยาสูบให้เด้ออ้ายเด้อ อ่ะสูบยาไปนำเขียนใส่เลขให้พร้อมเด้ออ้ายเด้อเอาชัดๆเด้อ อ่ะ เอฟ ซี ท่านใดนะครับ ที่ติดตามตัวเลขแนวทางของอ้ายบุญมีนะครับ เพิ่นก็เคยให้โชคนะครับเด้อ อ้ายบุญมีเพิ่นก็เคยให้โชคนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ เอาชัดๆได้ไอเด้อ ขอให้แตกสามโตเดี๋ยวจะหนึ่งข้าวเหนียวไม่ลาบก้อยมาสู่ไอกินนะครับเอามาถวายไอด้วยนะครับ พร้อมผลไม้น้ำดื่มให้ครบทุกอย่างนะครับพรุ่งนี้นะครับ มื้ออื่นขอให้แตกสามโตเด้อไอเด้อ ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายนะครับ วันนี้เป็นวัน วันที่สิบห้าเมษายนนะครับพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้รวยนะครับรัฐบาลไทยนะครับจะออกผลรางวัลพรุ่งนี้นะครับสิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ก็ขอได้ฉลองปีใหม่ไทยยังมีความสุขด้วยครับเด้อขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ ตัวแรกนะครับเป็นเลขห้านะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นนะครับ ตัวที่สองและตัวที่สามนะครับ นกทักหลายๆนะครับนี่ สาธุเด้อไอ้บุญมีเด้อ ก็ขอให้ เอฟ ซี เป็นมิโชคไม่ลาภนะครับ ก่อนจะมาดูตัวที่สองนะครับ เดี๋ยวจะ ให้เบิ่งบริเวณ รอบๆนะครับที่ศาลนะครับ ซอยกันเบิ่งด้วยครับเด้อเพื่อเห็นตัวเลขนะครับ ถือว่าเป็นเทศกาลสงกรานต์นะครับหรือว่าปีใหม่ไทยนะครับ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับอย่าเจ็บอย่าจนด้วยครับเด้อ ขอให้โชคโชคมันหมานนะครับ แต่เมื่อนี้บ่มีลมนะครับ เงียบสงบดีนะครับ ผู้ใดเข้ามากับสาธุนะครับตัวแรกนะครับ อ้ายบุญมีเพิ่นเขียนให้เป็นเลขห้านะครับ เดี๋ยวมารอดูตัวที่สองและตัวที่สามนะครับ สาธุเอาด้วยครับเดี๋ยวขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับผู้ใดยังไม่มีโชคนะครับ พรุ่งนี้ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ เอาจะจับในเรื่องอายเด้อ ตัวที่สองเป็นเลขเจ็ดนะครับห้าเจ็ดนะครับ เอาสมมติปากกามาจดไปด้วยครับเด้อ รัฐบาลไทยพรุ่งนี้นะครับ กับอ้ายบุญมีนะครับ กับพิจารณาด้วยครับเดือตัวที่สองนะครับ อาจจะเป็นเลขหนึ่งก็ได้นะครับอาจจะเป็นห้าหนึ่งหรือว่าห้าเจ็ดนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวที่สามนะครับ ขอให้เป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเด้ออายเด้อ เดี๋ยวจะหนึ่งข้าวเหนียวใหม่หน้าปัง ลาบขมต้มแซ่บมาถวายนะครับน้ำดื่มพร้อมผลไม้นะครับ ทาแตกสามตัวเด้ออายเด้อ อย่าเป็นปริศนาเด้ออายเด้อเอาชัดๆเด้อ ลมมาแล้ววันนี้ อ่ะขอให้เป็นลมซาเด้อไอเด้อ ขอให้เป็นลมซาหน่องบุญธรรมถือเลขเด้อไอบุญมีเด้อ ตัวที่สามนะครับเพิ่นเขียนให้ชัดเจนเลยเด้อครับเด้อเป็นเลขสามนะครับ ตัวที่สอง ไม่เลขหนึ่งก็เลขเจ็ดนะครับ ผู้ใดเห็นเป็นตัวใดซอยคอมเมนต์มาด้วยครับเด้ออาจจะเป็น ห้าเจ็ดสาม สามเจ็ดห้าหรืออาจจะเป็น ห้าหนึ่งสามนะครับ ผู้ใดก็มากับสาธุนะครับ อย่าลืมตัดวินวินสองตัวด้วยครับเด้อห้าเจ็ดเจ็ดห้านะครับห้าสามสามห้าและเจ็ดสามสามเจ็ดนะครับ สาธุสาธุนะครับ อ่ะนี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของอ้ายบุญมีนะครับประจำงวดวันที่สิบหกเมษายนนะครับ ก็ให้ได้ฉลองปีใหม่หรืออ้ายเด้อ อ่ะถ้าโชคดีนะครับ ในวันที่สิบเจ็ดนะครับจะนำสิ่งของมาแก่บนนะครับ จะมาให้ตามสัจจวาจานะครับขอให้ออกห้าเจ็ดสาม สามเจ็ดห้านะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับไอ้บุญมีเพิ่นเขียนให้เด้อครับเด้อ ห้าเจ็ดสาม สามเจ็ดห้านะครับก็อย่าลืมตัดวินวินสองตัวเด้อครับเด้อผู้ใดเข้ามาก็สาธุนะครับขอโชคดีมีโชคลาภนะครับรัฐบาลไทยพรุ่งนี้นะครับสิบหกเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ อ่ะก็ให้ได้ฉลองปีใหม่กันทุกคนเด้อครับเด้อ สุดท้ายแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี สายบุญทุกๆท่านนะครับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับที่เดินทางมาต่างจังหวัดนะครับก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพเดินทางด้วยความปลอดภัยทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ สวัสดีครับ